ต่อจากคราวที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งคราวที่แล้วอ่ะ เราจะต้องหากุญแจครับผม เพื่อที่จะเอาไปไขห้องชั้นสามให้เจน เฮ้ย แต่ว่ากุญแจอยู่ในตู้เซฟ ตกใจ ในตู้เซฟอ่ะ มันไม่มีรหัสไง เราก็ต้องไปหารหัสครับโอ้ยขนลุกเลย โอ้ย เฮ้ยก่อนนะ ช่างช่างมันปล่อยไป โอเคครับ อะไรวะตะกี้คือสะดุ้งเลยโอเคครับ คือเราก็เข้าได้ทางนี้ได้ทางเดียวนะครับผม ว้าว เฮ้ย เรากลับมาชั้นหนึ่งใหม่เหรอ โอ้โอโอเค ชั้นสองครับ เข้าไม่ได้อะชั้นสามเฮ้ย ชั้นสี่ประตูชั้นสี่นี่ที่ที่เราเพิ่งเข้ามาป่ะ เข้าไม่ได้ครับ คือชั้นสี่ที่เราเพิ่งจะหนีลงมาไงเออ หนีเปรตลงมาเฮ้ย โอ้ย เสียงว่าตัวอะไรชั้นสองหรือเปล่า ไม่ได้เหรอ โอ้ย ล็อกอ่ะ เนี่ย เราจะต้องใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวร แต่เราคือหารหัสตู้เซฟไม่เจออะทำไงอ่ะ ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ โอเคครับไม่รู้ว่าชั้นสี่เสียงปึ้งๆเมื่อกี้เราขึ้นไปดูวะล็อกไปเราลงไปชั้นชั้นหนึ่งดีกว่าโอเคครับ เรามาที่ชั้นหนึ่งต่อ อันนี้เป็นห้องของกลางเมื่อตอนที่แล้วนะ เราต้องหารหัสตู้เซฟให้เจอ รหัสตู้เซฟ เนี่ยห้องร้อยเวร เฮ้ยนี่ไง โอ้โห นี่เลยคำใบ้รหัสอยู่ตรงนี้ บ้าบอ โอเคครับผม เก้าศูนย์ อันนี้ไหม เก้าสิบ หกสิบ สิบป่ะ เออ ลองดูครับ เก้าสิบ หกสิบ สิบ นะ เก้าสิบ หกสิบ สิบ หรือว่าเอาเป็นอ่ะ สิบ หกสิบ เก้าสิบ ไม่ใช่ ถ้างั้นเราลองเอา หกสิบ แล้วกัน หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็สิบครับ ไม่ได้ เอ๊ะ ก่อนนะ อ๋อ ก็ต้องเป็น หกสิบ เก้าสิบ สิบ สิ ใช่ มันน่าจะแบบกลับหัวกันใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดกลับหัวรู้ก็คือ หกสิบ เก้าสิบ สิบ ใช่ ลองดูครับผม เราเป็น ศูนย์หนึ่ง เรามองข้างล่างนะ ศูนย์หนึ่ง อ่า แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์หก ก็คือ เก้าสิบ กลับหัว นี่ แล้วก็ ศูนย์เก้า ก็คืออันนี้ เรียบร้อย ได้กุญแจแล้ว โอ้โห ซับซ้อนไปมากฮะ ศูนย์สาม ครับ โอเค ไป เดินบันได อ๋อ ลืม ขึ้นชั้นสามกันครับ เฮ้ย ผิดทาง โอ้ย ต้องเข้าห้องนี้ โอเค เจพี่มาแล้ว
นั่น
เฮ้ย
นั่นเจนใช่ไหม เจน
เจรอด้วย จะบอกนะว่าข้ามโต๊ะไม่ได้ ใช่ คนที่ผ่านไปใช่เจหรือเปล่า เฮ้ยมีสมุดโน้ตครับ ทุกครั้งที่หิวเราแนบหมอน ทุกครั้งที่หัวเราแนบหมอน เราต้องหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแปลกๆที่ไม่รู้จัก วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ยานอนหลับคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราหยุดเรื่องพวกนี้ได้ โอเค อุ๊ย แล้วทำไมเรากลับหัวอย่างนี้วะ แล้วห้องใต้บันไดมีหนูอยู่หรือไงนะ ทำไมเราได้ยินเสียงแปลกๆทุกวัน ถ้าพวกแกเจ้าหนูสุดซนยังเสียงดังอยู่แล้วก็ แกได้เจอกาวดักหนูทั่วบ้านแน่นอน ห้องเก็บของใต้บันไดเหรอ มันไปไม่ได้เหอะ อุ้ย
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียง
ทำไมมาปิดไว้อย่างเงี้ย
จังหวัดยโสธร รายงานข่าวการไล่ล่าจับกุมล่าสุดของนายพิชัยมานะไพบูลย์
เฮ้ย
ผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์
วิทยุกระจายเสียงจังหวัดยโสธรนะผมรายงานข่าวไล่ล่าจับกุม
ซึ่งล่าสุดนั้น นายพิชัย ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนกับท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ล่าสุดของนายพิชัย มานะไพบูลย์ผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์ซึ่งล่าสุดนั้นนายพิชัยได้ขับขี่จักรยานยนต์พุ่งชน
ที่ขนเหล็กเส้น จนเป็นเหตุทำให้เหล็กเสียบทะลุตาซ้ายเสียชีวิตคาที่
เข้ากับท้ายรถบรรทุกหกล้อ
โดยเบื้องต้น ทางตำรวจได้เก็บรวบรวมหลักฐานอื่นๆในตัวของนายพิชัย
ที่ขนเหล็กเส้นจนเป็นเหตุให้เหล็กเสียบทะลุตาซ้ายเสียชีวิตคาที่โดยเบื้องต้นทางตำรวจ
เพื่อขยายผลการจับกุม กลุ่มแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ต่อไป
ได้เก็บรวบรวมหลักฐานอื่นๆในตัวพิชัยเพื่อขยายผลจับกุมกลุ่มแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ต่อไป
ทั้งนี้ ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีอยู่
ทั้งนี้ยังพบ
หากผู้ใดมีเบาะแส
พบนักซิ่งบางส่วนหลบหนีอยู่
สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่
ผู้ใดมีเบาะแสแจ้งตึ๊ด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 
ศูนย์หกหกหกศูนย์แปดได้ตลอด
โอเค แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อทำอะไรไม่ได้เหรอ อ๋อมีรถเครนอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผม นี่ไง อ๋อนี่เราต้องเอานี้ลง โอเค แล้วเราก็ ไปเอาเกลียว เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ โอ้ ชีวิต โอเค แหมแล้วใครช่างตั้งขวางประตูห้องไว้เหลือเกิน อุ้ย ไฟกระพริบ โอเคครับ ไป รีบไปดีฝ่า โอเค ไม่หล่นใส่หัวนะ เฮ้ย ออกมาข้างนอก เฮ้ย แดงๆเจอแล้ว เจอแล้ว สวยแล้วครับ โอ้โห โดนตบ บ้าบอ ว้าว นี่ไง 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 เร็ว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 เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย ยังอยู่อีกอะ โอ้โห แล้วจะไปยังไงวะ โอเค แอบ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 โอ้ย <laughs> แอบไม่พ้น อืม มาต่อดิ ว้าว แอบ เด้งขึ้นเด้งลง เฮ้ย มันมองมานี่แล้วอ่ะ ไปไหนวะ นู่นนู่นนู่นแดงแดงอยู่นู่น มันยังอยู่ โอเคครับ โอ้โห ไปครับ หมอบหมอบหมอบ โอเค แล้วคือเราจะต้องแบบ มายังมายัง เฮ้ยมาแล้ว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  แอบครับผม อุ้ยเกือบเลย ไปยังไปยังอุ้ยอยู่นี่ โอเคถ้าเกิดเรา ต้องรอมันมองไปทางนู้นเนาะ อยู่นี่ไงมือ โอ้ยดูมือมันเริ่มเลยอ่ะ ไปยังหวะ โอเคครับผม ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง โอ้ย มองมานี่แล้ว ย่องย่องอ่ะ โอเคเราต้องวิ่งไปที่ประตูนู้นใช่ไหม มาเร็ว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 หมอบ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  เปิดไฟทำไมวะอ้าวโดนเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันน่าหมอบก่อนเลยครับผม แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอ้โห มา เอาอยู่นี่ไงเจอแล้ว โอเค ตัวบ้าอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเจอแล้วนี่ไงตัวเริ่มเลย โอ้ยเปรต เปรตมัน อีทอีทงี้จริงเหรอวะ โอเคครับ ไปยัง คือเราจะไปยังไงอะ โอ้ย แล้วมันมองอย่างนี้เลยเหรอ คือเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โห สบตากันเต็มเต็ม ไปครับ โอเค หรือว่าเราจะต้องไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้ใช่ไหม อาจจะใช่นะ เฮ้ยมาแล้วมามองมาแล้ว ติดอีกโอ้โหไปไม่ได้ โอเค แล้วคือมันหันหน้าเร็วมากอ่ะ โอ้โห ไปไงอ่ะ แอบตรงนี้ เออ ได้ดิ เออ นี่แหละ นี่แหละ โอ้ย ไปไงต่อ โอเคครับ แอบได้ โอ้ย เกือบไปปะ นี่ไงประตู โอ้ตรงนี้เรายืนได้นะ ว้าว โอเค ไปครับ โอ้โหผ่านแล้ว มืดว่ะ เฮ้ย โอเคครับผม กว่าจะพาอีเปรตมาได้ เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยรอยเลือดเหรอ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เปรตสัมภเวสีผู้หิวโหยที่ติดพันอยู่ในบ่วงกรรมของตนเองบนโลกมนุษย์ ความหิวโหยทำให้สัมภเวสีทรมานและกรีดร้องโหยหวนขนลุก เปรตที่วนเวียนสามารถสงบลงได้จากการเซ่นอาหารชนิดใดก็ได้ พร้อมปักธูปหอมหนึ่งดอก และควรวางอาหารที่เซ่นไว้บนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าสีสดเสมอ นำอาหารวางบนภาชนะ เอาธูปปักไว้บนภาชนะ จุดธูปเป็นอันเสร็จ โอเค ไหนล่ะ เฮ้ย นี่ไงเจน
เจน
ไม่ตีมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
อย่าเข้ามา
ผมเอง หู โอ้ย ยังไงอะ เราไปยังไงอะ มันมุดไปมุดไป แหมเราก็ ต้องหาทางทำให้เปรตสงบเครื่องเซ่นอาจช่วยได้ โอเค ไปขีดไฟครับ เทียนเทียนเก็บเทียนได้ไหม <laughs> โอเคครับผม หาเครื่องเซ่นเหรอ เครื่องเซ่นอยู่ไหนอะ เฮ้ย อ้าว เออ เฮ้ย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  โอ้ยเปรตอยู่นี่เหรอ เราจะหาเครื่องเซ่นตรงไหนอะ เครื่องเซ่นเครื่องเซ่นนี่ไง เจออะไรบ้างเนี่ย นี่ครับ กุญแจล็อกอีก โอ้โห โอ้ยตายตายตายทุบตู้เลยอย่างเงี้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ my god โอ้โหไฟแดงแจ๋เลยตาแดง โอ้โหตัวเริ่มเลยวะ <laughs> โอเค ว้าว ไฟแดง เฮ้ยนี่นี่เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว กุญแจตู้เออรู้แล้ว แอบก่อนแอบก่อน โอ้โห มองมองมามองมา โอเคครับไปแล้ว โอเค เจอกุญแจตู้ครับ อ่าอันนี้เป็นธูป เก็บมา ล็อกอีก ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง โอ้ ว้าว ออกไม่ได้แล้ว เอาละมึงเอ้ย เฮ้ยนี่หน้าต่างออกได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่ไงนี่ไง ออกไม่ได้อีกหาแฉลงอีก โอ้ยในตู้มีอะไรบ้าง ทุบตู้เถอะจ้ะ ไม่มีชะแลงเลยเหรอ เอ้ย หึ ทำไมไม่เห็นวะ โอเคไขควงครับ แล้วทำไมไม่บอกว่าไขควงแงะ ฮะ โอ้ แล้วยืนจ้องอยู่อย่างเงี้ยไปไงวะ โอเค ต้องไปที่มีแสงสว่าง ทางนี้ทางตันแน่เลยวะ <gasps> นั่นไง อืม โอ้โห